กระต่ายรู้คุณ
ครั้งหนึ่งมีเด็กหญิงเล็กๆอาศัยอยู่กับยายของเธอในบ้านหลังเล็กที่ชายป่า สองยายหลานมีอาชีพขายไข่ไก่แต่พักหลังๆนี้หมาป่ามักจะแอบมาขโมยแม่ไก่ไปกินเสมอๆใครๆก็รู้ว่าหมาป่าเป็นสัตว์เจ้าเล่ห์ไม่ว่าทั้งสองจะทำอย่างไรก็ไม่สามารถที่จะจับมันได้สักที ดังนั้นวันหนึ่งสองยายหลานจึงช่วยกันวางกับดักไว้ที่ริมรั้ว
โอ้ย
ยายจ๋ายาย เจ้าหมาป่าติดกับเราแล้วละจ้าหนูจะวิ่งไปดูนะจ๊ะ
เออเออโอ้ยโอ้ยเจ็บจริงๆเลยใครมาวางกับดักไว้แถวนี้นะเนี่ย
ว้า พลาดอีกจนได้ ไม่ใช่หมาป่าสักหน่อยที่มาติดกับมึงกระต่ายตั้งหาก
โอ้ย
อืกระต่ายตัวนิดเดียวเอง
เออเออเอ้ย
ดูสิ
เออ
น่าสงสารจัง
เออเออเอ้ยเจ็บจังเลยเธอเป็นคนวางกับดักฉันเหรอจ๊ะเอ้ยเออเออ
ใช่จ้า ฉันเสียใจนะ ฉันตั้งใจจะดักหมาป่าแท้ๆ ไม่คิดเลยว่าจะต้องทำให้เธอเจ็บตัวนะ
เออเออเออ โอ้ย
มา ฉันจะช่วยเธอออกจากกับดักนะ
เออเออ โอ้ ย
อึบอึบ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อึบ
โอ้ยโอ้ยเบาๆหน่อยสิจ๊ะโอ้โอ้
อึบ ทนหน่อยนะจ้ากระต่ายอึอึบ
ย อ๋ออ๋อ
เจ็บ เจ็บเดี๋ยวเดียวก็หายนะอึอึอึบ
อ๋ออ๋อ
เอาล่ะ เรียบร้อย โอ้โห แผลใหญ่ไม่ใช่เล่นเลยนะเนี่ย
โอ้ยแผลแค่นี้ฉันไม่เป็นไรหรอกจ้ะว่าแต่เธอจะทำยังไงกับฉันต่อไปเหรอจ๊ะ
ทำยังไงน่ะหรอ ฉันก็จะพาเธอไปทำแผลที่บ้าน แล้วก็จะดูแลเธอจนกว่าจะหายดีสิจ๊ะ
จริงเหรอแล้วเธอจะไม่โกรธฉันเหรอจ๊ะที่ฉันแอบย่องเข้ามาในบ้านของเธอแบบนี้จนมาติดกับดักของเธอเข้าน่ะ
ถ้าเธอสัญญาว่าจะไม่ทำอีกอ่ะ ฉันก็จะไม่โกรธหรอกจ้า
กระต่ายสัญญาจ้ะว่าต่อไปจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วล่ะ
ถ้างั้นก็มากับฉันเถอะจ้า ฉันจะพาเธอไปทำแผลที่บ้าน
กระต่ายน้อยรู้สึกซาบซึ้งในความมีน้ำใจของเด็กหญิงมากดังนั้นเมื่อมันหายเป็นปกติมันจึงตั้งใจว่าจะต้องตอบแทนเด็กหญิงโดยการจัดการกับเจ้าหมาป่าจอมก่อกวนให้จงได้และในเช้าที่สดใสวันหนึ่งเจ้ากระต่ายก็เดินทางไปหาหมาป่าที่บ้านเอมันจะไปทำไมกันนะ
สวัสดีจ้าคุณหมาป่าเช้าวันนี้อากาศดีจังเลยนะจ๊ะ
อ๋ออ๋ออ๋อเจ้ากระต่ายน้อยนี่เองมาหาข้าถึงบ้านแต่เช้าเนี่ยมีธุระอะไรกันหรือเปล่าฮะ
ก็ไม่มีอะไรมากหรอกจ้าเพียงแต่ว่าฉันอยากจะชวนคุณหมาป่าไปเก็บฟืนมาตุนไว้สำหรับหน้าหนาวก็เท่านั้นแหละ
ชวนข้าอย่างนั้นน่ะเหรอแปลกจริงๆนะทำไมมาชวนข้าล่ะข้ากับเจ้าเคยสนิทสนมกันตั้งแต่เมื่อไหร่กันฮะหรือว่ามีแผนอะไรหรือเปล่าฮะเจ้ากระต่าย
แหมคุณหมาป่านี่ละก็คุณหมาป่าก็เห็นนี่จ้าว่าฉันน่ะเป็นกระต่ายตัวเล็กนิดเดียวเองตัวเล็กๆอย่างฉันน่ะจะเดินเข้าไปในป่าคนเดียวมันก็อันตรายเกิดสัตว์ใหญ่มาเห็นก็จะรังแกเอาได้ฉันก็เลยอยากจะชวนคุณหมาป่าไปเป็นเพื่อนเพราะว่าคุณหมาป่าน่ะทั้งแข็งแรงทั้งฉลาดแต่ว่าถ้าคุณหมาป่ากลัวว่าฉันจะมีแผนร้ายแล้วก็ไม่ต้องไปก็ได้นะจ๊ะ
ฮ่า ข้าเดี๋ยวนะจะไม่กลัวกระต่ายตัวเล็กๆอย่างเจ้าไปก็ไปสิข้าก็กำลังอยากจะมีเพื่อนเก็บฟืนอยู่เหมือนกัน
เมื่อเป็นเช่นนั้น กระต่ายกับหมาป่าจึงออกเดินทางไปเก็บฟืนในป่าด้วยกัน เมื่อเก็บฟืนและหญ้าแห้งได้มากพอแล้ว หมาป่าก็เอากองฟืนและหญ้าแห้งแบกใส่บ่า เจ้ากระต่ายที่เดินตามมาข้างหลังก็แอบจุดไม้ขีดไฟใส่กองฟืนที่เจ้าหมาป่าแบกอยู่ ไฟลุกพรึบพรับไหม้หลังของหมาป่าทันที
โอ๊ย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 ร้อนร้อนร้อนทำยังไงดีล่ะเออเออเออกลิ้งตัวเองลงกับพื้นจะได้ดับไฟดีกว่าแล้ว โอ้ยนึกว่าจะตายซะแล้วสิไฟมันลุกได้ยังไงกันฮะเนี่ยดีนะเนี่ยที่ข้ากลิ้งตัวเอาหลังถูกับพื้นทันเวลาไม่งั้นนะคงเป็นหมาป่าย่างไปแล้ว
นั่นสิจ๊ะดีนะเนี่ยที่คุณหมาป่าฉลาดแต่แหม หลังของคุณหมาป่าเนี่ยเป็นแผลผู้พองเต็มไปหมดเลยเจ็บมากไหมจ๊ะ
ก็เจ็บสิยังมาถามได้อีกปวดแสบปวดร้อนไปทั้งหลังเลยแหละ
แหมแย่จังอืมถ้าอย่างนั้นเราเดินทางไปที่ทะเลกันดีไหมจ๊ะ
ฮะอะไรนะข้าบาดเจ็บอย่างเงี้ยเจ้ายังมีกระจิตกระใจพาข้าไปทะเลอีกแล้วฮะ
คุณหมาป่าที่ฉันจะชวนไปทะเลน่ะก็เพราะว่าเป็นห่วงคุณหมาป่าหรอกนะคุณหมาป่าไม่เคยได้ยินหรือเจ้าว่าลมทะเลน่ะช่วยรักษาแผลผุพองได้คุณหมาป่าฉลาดออกอย่างเนี้ยน่าจะรู้นะ
เออเออเออข้ารู้หรอกนะแหมทำไมข้าจะไม่รู้ล่ะเพียงแต่ข้าแสบหลังนิดหน่อยก็เลยคิดไม่ออกเท่านั้นเอง
ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละจ้ะงั้นเราไปกันเลยดีไหมจ๊ะ
ก็ไปก็ไปสิ ฮ่ยอากาศริมทะเลนี่มันช่างสดชื่นซะจริง เจ้าทำอะไรก็ทำไปเถอะนะเจ้ากระต่ายข้าจะนอนให้ลมเป่าแผลอยู่บนชายหาดเนี่ยแหละ
ไม่ได้ไม่ได้มาถึงทะเลทั้งทีจะเอาแต่นอนเฉยๆได้ยังไงล่ะจ๊ะ ฉันว่าเราลงไปเล่นเรือใบกันดีกว่าฉันจะเป็นคนต่อเรือให้เองคุณหมาป่านอนรออยู่ที่นี่ก็แล้วกัน
อืมก็เข้าท่าดีเหมือนกันนะไม่ได้แล่นเรือใบมาตั้งนานแล้วเชียร์เจ้าไปทำเรือสิข้าจะนอนอยู่ตรงนี้นะ
ดังนั้นกระต่ายจึงต่อเรือขึ้นสองลำ ลำหนึ่งทำด้วยไม้ ส่วนอีกลำทำด้วยดินปั้น แล้วทาสีจนดูเหมือนไม้ จากนั้นเจ้ากระต่ายก็ให้หมาป่าลงไปในเรือที่ทำขึ้นมาจากดิน เมื่อเรือลอยออกไปกลางทะเล เรือของหมาป่าที่ทำด้วยดินนั้น ก็เริ่มอ่อนปวกเปียก เมื่อถูกน้ำทะเลซัด ก็เลยแตกลอยหลุดออกไปเป็นชิ้นๆ
โอ้ตายละเรือของข้าละลายน้ำเหรอเนี่ยเจ้ากระต่ายรีบรับข้าขึ้นไปบนเรือของเจ้าเดี๋ยวนี้นะแล้วแล้ว
ไซเจียเสียใจจากคุณหมาป่าฉันจะไม่ช่วยคุณหมาป่าจนกว่าคุณหมาป่าจะให้สัญญากับฉันข้อหนึ่ง
โอ้ยสัญญาอะไรกันตอนนี้เล่าฮะเจ้ากระต่าย
คุณหมาป่าจะต้องสัญญาก่อนว่าจะไม่ไปขโมยไข่ไก่ของสองยายหลานที่อยู่บ้านชายป่าอีก
เชอะข้าไม่สัญญากับเจ้าหรอกรีบๆช่วยข้าเดี๋ยวนี้นะ
ถ้าไม่สัญญาก็ไม่ช่วยรีบๆสัญญาดีกว่านะก่อนที่เรือจะละลายหมดลำคุณหมาป่าจะต้องจมน้ำตายไม่รู้ด้วยนะ
โอ้ยไม่ไม่ไม่ข้าไม่มีวันสัญญากับเจ้าหรอก
จะสัญญาได้หรือยังล่ะคุณหมาป่าดูซิเรือละลายน้ำหมดลำแล้วนะ
ถ้าไม่สัญญาใครต้องจมน้ำตายแน่ๆล่ะ ดีละแกล้งสัญญากับเจ้ากระต่ายไปก่อนละกันพอขึ้นไปบนเรือค่อยจับมันกินไส้สิ้นเรือสิ้นราวไปเลย
ว่ายังไงล่ะคุณหมาป่าจะสัญญาหรือไม่สัญญา
ตกลงตกลงปุ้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 งข้าสัญญาแต่รีบช่วยข้าขึ้นไปบนเรือก่อนแล้วกันนะ
ไม่ได้ไม่ได้ขืนช่วยขึ้นมาบนเรือคุณหมาป่าก็จับฉันกินเท่านั้นนะสิฉันยังไม่อยากลงไปอยู่ในท้องคุณหมาป่าหรอกนะเอาอย่างนี้เดี๋ยวฉันจะโยนเชือกลงไปให้เกาะก็แล้วกัน เอ๊ะ จับให้แน่นๆนะคุณหมาป่าฉันจะเร่งความเร็วแล้วล่ะ
เฮ้ยนี่เจ้าจะลากข้าไปไหนกันน่ะนั่นไม่ใช่ทางไปชายหาดนี่นา
ก็ไม่ใช่นะสิขืนฉันพากลับไปที่ชายหาดเดี๋ยวคุณหมาป่าก็จะหาทางกลับมาเล่นงานฉันจนได้ฉันเลยว่าจะพาคุณหมาป่าไปปล่อยไว้ที่เกาะไกลๆไปแล้วนะ
โอ้ยไม่เอาไม่เอาข้าไม่อยากโดนปล่อยกลอ
แต่เจ้ากระต่ายไม่ฟังเสียงหรอก มันลากเอาหมาป่าจอมวายร้ายไปปล่อยไว้ที่เกาะเล็กๆห่างไกลผู้คนแห่งหนึ่งเป็นอันว่าต่อไปนี้หมาป่าก็หมดปัญญาที่จะไปก่อกวนใครๆได้อีกส่วนกระต่ายก็กลับมาอยู่กับสองยายหลานอย่างมีความสุขไปตลอดจนชั่วชีวิตเลยล่ะ